ใครกำลังหารถขี่หน้าหนาวกันอยู่หรือเปล่า มาทางนี้เลยจ้า สวัสดีค่ะกาฟิว Sax วัยรุ่นทำกิน Girl version เมียวเมียว มากับตัวนี้เลย Harley Davidson Street Bob นะคะ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยเพื่อนๆ ยังใหม่อยู่เลยนะคันนี้ และคันนี้นะ มีของแต่งให้แล้ว ไมล์วิ่งแค่ สองพัน โลนะ เป็นรถเจ้าของมือเดียวด้วย คันนี้แบบสวยมาก แล้วรถไม่มีอุบัติเหตุอะไรทั้งนั้นนะ เดี๋ยวมีไฟเลี้ยวแต่งด้วยคันนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดู ป้าแต่งไฟเลี้ยวด้วย แล้วก็มีท้ายสั้น แต่งป้ายทะเบียน ยึดป้ายทะเบียน แล้วก็ท่อแวร์แอนด์ไฮด้วยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาให้ฟังเสียงกันเลย ขี่หน้าหนาวนี้โหดจัดเลยนะเนี่ย ใครสนใจนะ Harley Davidson Street Bob ตัวนี้นะ จัดโปรดอกเบี้ยให้ สี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีเลย คันนี้ขายเพียงแค่ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะ ใครสนใจโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก แปด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง หรือทักมาได้ที่เพจ Sax วัยรุ่นทำกิน Girl version เมียวเมียว